ฉุกเฉินฉุกเฉิน
คืน
นี้ล่าสุดค่ะ มีเหตุให้ต้องไปโรงพยาบาลตอน 5 ทุ่ม 11 นาทีเพราะมีอุบัติเหตุเบาๆค่ะ
เพราะ
หลังจากร้องไห้ร้องห่มจนพอใจแล้ว คุณลุงผู้ปกครองก็พาไปโรงพยาบาลนะคะ ก็มีไมตรีเจ็บนี่นา แล้วก็แอบโกรธคุณลุงผู้ปกครองด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่คอยบอกให้เขาระวังมาตลอด และประสบการณ์เยือนห้อง ER คืนนี้มาด้วยอาการเล็บหลุดค่ะ คุณพยาบาลใจดีมาถึงก็ช่วยล้างแผลให้นะคะ ว่าสภาพที่มานั้นคุณลุงผู้ปกครองเขาทำแผลล้างแผลง่ายๆมาให้ก่อนค่ะ
คะ
แล้วก็รับยาแก้ปวดไป1เม็ดค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าเป็นกังวล แถมคุณลุงผู้ปกครองก็ไม่อนุญาตให้เข้ามาในห้องฉุกเฉินได้ค่ะ โชคดีที่มีคุณพยาบาลใจดีคอยจับมือมีไมตรีไว้นะ แล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยลงอย่างรวดเร็วค่ะ
นะ
ที่เร็วได้เพราะว่ามีไมตรีไม่ได้รับยาชานะคะ เพราะว่าประเมินโดยคุณหมอและตัวเองแล้วว่าน่าจะโอเคค่ะ แล้วนี่ดูอะไรนี่สิคะ มันน่ารักมากเลยอะค่ะ แผลเล็บหลุดของมีไมตรีทำไมน่ารักอะไรขนาดนี้ สังเกตว่าแววตาของมีไมตรีคลายกังวลไปแล้วนะคะ และจากนั้นก็ได้รับคำแนะนำจากคุณพยาบาลในการดูแลตัวเองแล้วก็รักษาในขั้นตอนต่อๆไปค่ะ เสร็จครบถ้วนแล้วก็ไปชำระเงินแล้วก็รับยาค่ะ ในที่สุดก็ได้เจอพระเอกนะคะ
ไปรับยา พี่ตี ต้องล้างแผลทุกวันเลย ต้องล้างแผลทุกวัน
พระเอกบอกว่าไม่ได้รับการอนุญาตให้เข้าไปในห้องฉุกเฉินค่ะ ก็เลยปล่อยให้มีไมตรีเผชิญโลกตามลำพังในเวลานั้น แล้วก็หัวเราะในลำคอ หึหึหึเขารักเราใช่ไหมคะ เหนือสิ่งอื่นใดการมีประกันอุบัติเหตุนั้นสำคัญมากเลยค่ะ เอาจริงๆก็ไม่มีใครอยากจะใช้ประกันอุบัติเหตุนะคะ
ค่ะ
แต่มีไว้ก็สบายใจดีค่ะ เพราะอุบัติเหตุคือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันนะเนาะ โอเคเรียบร้อยกลับบ้านได้แล้วนะคะ โรงพยาบาลหลังเที่ยงคืนนี้ช่างเงียบสงบจริงๆค่ะ และแล้วทุกอย่างก็ราบรื่นดีค่ะ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรนะคะจากนี้ก็ล้างแผลทุกวันและก็มาตามนัดคุณหมอในอีกประมาณ
ค่ะ
3-4 วันข้างหน้าค่ะ และสาเหตุที่เล็บหลุดในวันนี้ก็คือ จังหวะที่คุณลุงผู้ปกครองจะช่วยมีไมตรีเข้าห้องน้ำค่ะ เท้าของเราสองคนก็ประสานงากันเข้าด้วยความที่วางเท้าผิดตำแหน่งนะคะ
เข้า
นั่นก็คืออุบัติเหตุเนาะ เอาละค่ะ เบ็ดเสร็จทั้งหมดจากออกจากบ้านจนมาถึงบ้าน ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมงเป๊ะเลยค่ะ และต่อจากนี้เราสองคนก็มีเรื่องที่จะต้องระวังมากขึ้นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ครอบครัว Wheelchair ก็ต้องปรับตัวกันไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ